พามาดู วิว สวยๆที่อำเภอสะเมิงนะคะ ดูภูเขาสิคะทุกลูกซ้อนๆกันอยู่เห็นไหมคะไกลๆสวยมาก โอ้ ตรงนี้เห็นภูเขาทุกลูกเลยนะคะ
น่ากินกับเราก็ได้นะ
สวยมาก
Na, das ist aber nicht so.
อยู่ที่อำเภอสะเมิงนะคะ ดูภูเขานะคะ
แต่ผมมีขนาดนี้นะ หมูก็แต่เขาเสือติดไปวัดยาว
ภูเขาซ้อนๆกันเห็นทุกลูกเลยค่ะ สุดขอบฟ้าเลย
ตรงไปสามให้คุณแล้วไหน
สวยที่สุดถ้าเป็นตอนเช้าๆมีหมอกด้วยคงจะสวยน่าดู เวลาตอนนี้ก็บ่ายแล้ว ยังมองเห็นความสวยงามอยู่เลย สวยมาก สวยเกินคำบรรยาย
เอาเขาไม่เชื่อหนึ่งเอาผมไม่เชื่อหนึ่ง
ให้ดูตรงนี้นะคะชัดๆ บรรยากาศดี ภูเขาสวยนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะเนี่ย
อืม